อ่ะไปที่กรีนวูดดีกว่า
โอ้
เมสันกรีนวูดเนี่ยอันนี้มีค่าตัวออกมาแล้ว
สุดยอดเลย 20-25 ล้านปอนด์
คือเมื่อวานนะครับมันมีเรื่องออกมาจากเพื่อนของกรีนวูดครับว่าเขาได้พูดกับเพื่อนไปรอบที่2ว่า
อืม
ถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้จะดีฉันจะโชว์ฟอร์มกับเคตาเฟ่ได้เยี่ยมยอดแค่ไหนแต่คงไม่ได้ไปเล่นให้แมนยูแล้ว
อืม อ่าใช่ใช่
เมื่อวานมันมีกระแสออกมาแบบนี้
ใช่ใช่
พูดรอบ2แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับมาเป็นนักเตะยูไนเต็ดใส่เสื้อปีศาจแดงอีกเนี่ย โอ้โหผมว่าเหลือไม่ถึง 5% นะ
อืมสัก99%ไม่ได้กลับมาแล้ว
99 เลยเนาะพี่ซีมองเลยนะ
99 ผมว่า
ยากแล้ว
99ยากยากเพราะว่า คือมันก็ต้องมองอนาคตไปหมดแล้วอะนึกออกปะกรีนวูดคือถ้าจะพูดแบบตามหลักความเป็นจริงเลยคือกรีนวูดเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้ว
ครับ ครับ
คือการที่เขาไปมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
อื
ที่อื่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่เขาสมควรจะได้รับแล้ว
ม อืม ครับ
นึกออกไหมกับคนที่เคยทำผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจแล้วก็ในทางคดีก็ไม่มีทางไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีความผิดติดตัวเพราะว่าถูกยกฟ้องทั้งหมดอะไรเงี้ยใช่ป่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจบแบบนี้ก็ดีนะ
อือฮึ ครับ
นึกออกไหม แมนยูเองก็ไม่ได้ทิ้งนักเตะ แบบทิ้งทิ้งขว้างๆแบบดูแลอย่างดีจ่ายเงินเดือนตลอด
ก็หาสโมสรให้
ย้ายไปอยู่กับทีมในสเปนก็ไปเริ่มต้นชีวิตได้ดีแล้วก็
หาบ้านให้ด้วยจ่ายค่าบ้านให้ด้วย
ใช่แล้วพอมีฟอร์มที่ดี
อืม อืม
ก็ประกาศเลยว่าพร้อมขายนักเตะก็จะได้รู้อนาคตว่า
อืม
จะไปยังไงต่อ
อืม
เร่งฟอร์มเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีสโมสรใหญ่ๆ มาสนใจเพื่อที่จะย้ายไปสโมสรใหญ่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ อืม
นึกออกไหมมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีของทั้งสองฝั่งทั้งกรีนวูดทั้งแมนยูนะ
ใช่
แมนยูก็จบสวยเพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปเผชิญแรงต้านในสโมสร
อืม
ทั้งฝั่งทีมหญิงทั้ง
ก็ขายไปได้ตังค์ให้จบ
พวก ฝั่งจากนักบอลทีมหญิงแล้วก็พวกกองเชียร์ที่เป็นผู้หญิงที่ไม่โอเคกับกรีนวูดแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม
เออ
และด้วยราคาค่าตัวที่มันออกมาเป็นเพราะว่าเซบีย่าเขาจ้องด้วยครับคือเคตาเฟ่เนี่ยต้องยอมรับเป็นทีมเล็กนะครับแม้ว่าจะอยู่ในเมืองมาดริด
อ่า อืม
เป็นทีมที่เล็กแล้วก็เพิ่งมีปัญหาถอด ตำนานอย่างโคโลเซีย อัลฟอนโซเปเรสออกจากชื่อสนามเพราะว่าไปดูถูกทีมผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่เคยเป็นนักฟุตบอลของเคตาเฟ่เลยนะคือเคตาเฟ่ตอนนี้กำลังปั่นป่วนอยู่เหมือนกันนะครับสโมสรสถานการณ์ไม่ค่อยดีและก็ไม่มีเงินขนาดนั้นด้วยในการ
อ่า อ่า
ซื้อกรีนวูด ในอารมณ์ที่แบบว่ายืม
อืม
พอเซบีย่าเข้ามาว่าเฮ้ยฉันพร้อมซื้อขาดนะ
อ่า
วันนี้แมนยูก็เลยขยับตั้งเป็นราคา
เออก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
เป็นข่าวขึ้นมา
ทำอะไรเร็วขึ้น แมนยู
ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายมันคงไม่ได้ตั้งราคาอะไรขนาดนี้หรอกมันไม่มีใครมาบอกหรอกแต่ก็คือ
เออ อ๋อยูโร25 ล้านยูโรเออ
ข่าวมันออกมาว่าถ้าแมนยูจะขายเนี่ยจากตอนแรกที่เขาเป็น1 ใน 10นักเตะว่าที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะ
อืม
ช่วงนั้นถ้าสมมุติว่าเราลืมคดีความไม่มีเรื่องราวเกิดขึ้น
ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ไม่ได้ทะเลาะกับแฟนสาวไม่ได้ไปตบตีเขา
อ่า แฟนสาวไม่กดโพสต์
ผมว่า ค่าตัวเนี่ย ถ้าไปเรื่อยๆช่วงนั้นนี่น่าจะมีแบบเกิน60-70อยู่เหมือนกันนะ
มี
เนาะ
มี
70 ล้านปอนด์นี่มันดูมีแน่นอน
ด้วยคือทุกคนยอมรับในฝีเท้า
เออ
และกำลังมาแบบสดๆเปรี้ยง
ก็มีนักข่าวคนหนึ่งในประเทศไทยถึงขนาดว่าส่งเสื้อไปปัก ที่อังกฤษอ่ะ
ๆนะ
ป๊อปวีรพล
<laughs> ยังอยู่ไหมตัวนี้
ขายไปแล้ว
เอาเหรอ
ก็ช่วงที่มันมีข่าวตบ
โอ
ผู้ห้ญิงผมจะใส่เดินห้างอะพี่
เออ
<laughs> ก็ไม่ได้ไง
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ผมก็ขายแล้วแต่เชื่อไหมพอผมประกาศขายไปอะโอ้โหคนเข้ามาลุมเต็มเลยนะ
ใช่ดิ
เพราะผมขายแค่ 3,000 ไง
เออ
ผมซื้อมา 2,900 ใช่ไหมแล้วผมปักเบอร์กรีนวูดที่อังกฤษอะ
อ่า
ผมเสียหน้าประมาณ 4,400 อะผมประกาศขาย 3,000 โอ้โหคนมา10 กว่าคนอะ แป๊บเดียว
เออแต่ ก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยก็คือ
ยินดีครับผม
ยินดีกับป๊อปวีรพลด้วยยินดีกับกรีนวูดด้วย
ก็ประมาณนั้นแหละ
โอ้